สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับร้าน บีท ไบค์ ช็อป ร้านเรารับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถบิ๊กไบค์ทุกรุ่นร้าน บีท ไบค์ ช็อป ตั้งอยู่ที่ลำลูกกาคลอง2ซอย19ติดกับโลตัสคลอง2วันนี้ผมจะพามาชม Kawasaki Z900 นะครับ ABS ปี 2017 สีเทาดำ เท่คันนี้ รถสภาพนางฟ้านะครับไม่มีล้มไม่มีชนไม่มีการเกิดอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นนะครับ สภาพสวยมากๆเดี๋ยวผมจะพาไปชมว่า Z900 คันนี้วิ่งมากี่โลแล้วไปชมกัน วิ่งมา 11,375 กิโลนะครับไมล์แท้นะครับไม่มีการกอไมล์รับประกัน เดี๋ยวผมจะพามาชมต่อเลยว่า รอบๆคันของ Z900 คันนี้ สภาพ เป็นยังไงมาบ้าง ไปชมกัน จานเบรกหน้าสวยครับ ดอกยางหน้าเต็มครับ ปั๊มหน้านิชชินตรงรุ่น สภาพแฟริ่งสวย โคมไฟไม่มีแตก ถังไม่มีบุบ สีเดิมจากโรงงาน เครื่องแข็งไม่มีรอยไม่มีแกะ เดิมๆ ปั๊มหลังนิชชินตรงรุ่น จานเบรกหลังสวยครับ ดอกยางหลังเต็มครับ โซ่สเตอร์สะอาดสวยครับ เดี๋ยวผมจะพามาชมต่อเลยนะครับว่า Kawasaki Z900 คันนี้ ได้เพิ่มของแต่ง อะไรมาบ้าง ไปชมกัน ปลอกแฮนด์แต่งครับ กระจกมองข้าง แต่งครับ กันสะบัดไฮโปโป แต่งครับ การเบรกการคลัตช์แต่งครับ ชิวหน้าของ K2 แต่งครับ ไฟเลี้ยวคู่หน้าแต่งครับโหยแต่งเต็มลำเลยนะครับ Z900 คันนี้ กาดหม้อน้ำแต่งครับ กันล้มข้างของ K2 แต่งครับ กระปุกน้ำมันแต่งครับ มาพร้อมกับท่อแต่ง Leo Wing นะครับแบบลั่นๆ มาพร้อมกับท้ายสั้นนะครับ แต่ง เดี๋ยวผมจะพาไปฟังเสียงเครื่อง Z900 คันนี้จะเป็นไงบ้างไปฟังกัน สำหรับเสียงเครื่อง Z900 คันนี้เสียงเครื่องปกตินะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปฟังเสียงท่อ Leo Wing ว่าจะดังเพราะแบบไหนไปฟังกัน เสียงท่อแต่งแบบลั่นๆเลยนะครับ สำหรับ Z900 คันนี้ระบบไฟติดทุกจุดนะครับแต่ไฟผ่าหมากไฟสูงไฟต่ำไฟเลี้ยว ระบบไฟติดทุกจุด สำหรับ Kawasaki Z900 ABS ปี 2017 สีเทาดำเท่คันนี้ ร้านบีไปช็อปได้ตั้งราคาอยู่ที่ 239,000 บาท เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ ร้านบีไปช็อปโปรลดสุดประเทศ ฟรีค่าจัด ฟรีโอน ฟรีประกัน ลดจากหน้าป้าย 10,000 บาทถึง 60,000 บาททุกคันในร้าน รับประกันเครื่องระบบไฟ 1 เดือนเต็ม รีบมาจับจองเป็นเจ้าของได้แล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้กับเพจ Beat Bike Shop ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ